สวัสดีครับ ผมเน คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงการลดน้ำหนักให้เร็วที่สุดใช้เวลากี่วัน ผมไม่สามารถตอบได้นะครับว่าลดน้ำหนักให้เร็วที่สุดเนี่ยใช้เวลากี่วัน เพราะแต่ละคนมีพื้นฐานด้านสรีระมีพื้นฐานด้านการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีหลายปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็น เพศ อายุ น้ำหนัก ส่วนสูง ความหนักในการออกกำลังกาย การพักผ่อนและการกินอาหารนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่มีการออกกำลังกายไหนแล้วครับที่ลดเร็วมาก แล้วมันจะดีต่อสุขภาพนะครับ ไม่มี บางคนนะครับ อยากที่จะลดน้ำหนัก สิบ กิโลภายใน เจ็ด วัน ถ้าถามว่าทำได้ไหม สามารถทำได้นะครับ แต่คุณก็ต้องแลกมาด้วยการออกกำลังกายที่หักโหมมาก พอออกกำลังกายหักโหมก็เสี่ยงต่อการเกิดอาการบาดเจ็บต่อข้อต่อและกล้ามเนื้อต่างๆ ทีนี้ อพอร่างกายบาดเจ็บ หายไปจากการออกกำลังกาย หายไปรักษาตัวเป็นเดือน นะครับ รู้สึกตัวอีกทีตัวเองโยโย่เอฟเฟกต์อ้วนขึ้น มากกว่าเดิมหลายกิโลเลยนะครับ ต้องทานอาหารที่น้อยมาก พอทานอาหารน้อยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยรับโปรตีนเข้ามาเพียงพอหรือเปล่าในในแต่ละวันนะครับ ก็เสี่ยงต่อการสูญเสียมวลกล้ามอีก น้ำหนักที่มันหายไปเนี่ยมันเป็นเพียงแค่น้ำที่ถูกขับออกมาจากร่างกาย ร่างกายขาดน้ำก็เสี่ยงต่อการหมดสตินะครับ สมัยที่ผมเป็นนักมวยเนี่ยการลดน้ำหนักที่เร็วที่สุดนะ ผมทำอยู่สองวิธีก็คือ หนึ่งอ่ะผมเข้าห้องซาวน่าเข้าไปสิบนาทีออกมาพักน้ำหนักลงเร็วมากนะครับ ผมทำแบบนี้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ รอบน้ำหนักลงไปประมาณ สองถึงสาม โลนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใส่ชุด พี วี ซี นะครับ แล้วก็ออกไปวิ่งกลางแดด น้ำหนักลงไป สี่ กิโลวันเดียวนะครับถ้าเพลียมากร่างกายเพลียมาก นะครับ เพราะว่าร่างกายเรามันขาดน้ำแต่อันนั้นทำเพื่อการแข่งขันนะครับ ไม่แนะนำให้นำไปทำกันนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนนะครับ วิ่งตามสวนสาธารณะ แต่ไม่ได้เป็นนักมวยอะไร ก็ใส่ชุด พี วี ซี แล้วไปวิ่งอันตรายนะครับ อาจทำให้เราสูญเสียน้ำและหมดสติที่สวนสาธารณะ ผมเคยทดลองนะครับ ใส่ชุด พี วี ซี เนี่ย แล้วออกไปวิ่ง หนึ่ง ชั่วโมง ผลปรากฏว่าน้ำหนักลดไป สอง กิโล แต่ พลังงานที่ผมใช้ไปใน หนึ่ง ชั่วโมงนั้นน่ะ ใช้พลังงานเพียงแค่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะลดน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย เราต้องใช้พลังงาน เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ แต่ผมใช้พลังงานไปเพียงแค่ หกถึงเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เอง แสดงว่าน้ำหนักที่หายไปเนี่ย มันเป็นเพียงแค่น้ำที่ถูกขับออกมาจากร่างกายนะครับ ซึ่งการที่เราจะหุ่นดีได้นั้นนะครับ เราจะต้องลดไขมันนะครับ ไม่ใช่ลดน้ำหนัก ถ้าลดน้ำหนักเนี่ย เราแค่ไปนั่งห้องซาวน่าแล้วก็นั่ง เข้าออกเข้าออกอย่างนั้น น้ำหนักก็ลดแล้วนะครับ แล้วการลด น้ำหนักที่ดีเนี่ยตามกระบวนการของ calorie deficit เนี่ยก็คือการขาดดุลพลังงานนั่นเองนะครับ เรียกง่ายๆเลยก็คือ กินเข้ามาให้น้อยกว่าพลังงานที่ใช้ออกไป การที่เราจะลด หนึ่ง กิโลได้ เราจะต้องใช้พลังงาน เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ ฉะนั้นถ้าเรา ออกไปวิ่ง สิบ กิโลใช้พลังงานประมาณ เจ็ดร้อย แคลอรี่ เราจะต้องวิ่งร้อยกว่ากิโลเลยนะครับ กว่าเราจะใช้พลังงานได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ย แล้วเราจะไป เราจะไป ลงทุนวิ่งขนาดนั้นทำไมในเมื่อการลดน้ำหนักที่ดีเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ถึงจะมีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักลดไขมัน และไม่เสี่ยงต่อการเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ การลดน้ำหนักที่ดีนั้นนะครับ เราจะต้องรู้ว่าร่างกายเราเนี่ยต้องรับพลังงานเท่าไหร่ และต้องใช้ออกไปเท่าไหร่นะครับ เราจะต้องรู้ สอง ค่าด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง บี เอ็ม อาร์ นะครับ ก็คือ Basal Metabolic Rate หรืออัตราการเผาผลาญในชีวิตประจำวัน สอง ที ดี อี อี Total Daily Energy Expenditure ก็คือ อ่าพลังงานทั้งหมดที่เราต้องใช้ต่อวันนะครับ รวมการ เดินการทำกิจกรรมการทำงานการออกกำลังกายทุกอย่างนะครับ ผมได้มีคลิปวิดีโอสอนคำนวณแล้ว ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เมื่อนานมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะฟังกันรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าเกิดไปฟังก็เตรียมสมุดไว้จดสูตรด้วยนะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจคำนวณนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเห็นแอปพลิเคชันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เข้าไปกรอกข้อมูล แล้วก็มีเว็บไซต์มากมายเลยนะครับ ให้เข้าไปกรอกข้อมูลก็จะมีค่า ที ดี อี ของเราออกมาแล้วนะครับ ทีนี้พอเรารู้ค่า บี เอ็ม อาร์ รู้ค่า ที ดี อี อี แล้วนะครับ การที่เราจะลดน้ำหนักเนี่ย ให้เราเอาค่า ที ดี อี อี เนี่ย มาลบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลแคลอรี่ เพราะ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพ แต่จะต้องรับพลังงานมาไม่ต่ำกว่าค่า บี เอ็ม อาร์ นะครับ เพราะถ้าเรารับพลังงานต่ำกว่าค่า บี เอ็ม อาร์ เนี่ยก็คืออัตราการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายเราเนี่ยอาจทำให้ร่างกายเราสูญเสียมวลกล้าม และทำให้เราเกิด yoyo effect ได้เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าผมมี ที ดี อี อี อยู่ที่ สองพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ ผมจะลดน้ำหนัก ผมจะเอา ที ดี อี อี สองพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ ลบด้วย พลังงานที่เราจะตัดออกไปก็คือ ห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ ก็จะเท่ากับ สองพัน กิโลแคลอรี่ สองพัน กิโลแคลอรี่ ก็คือพลังงานที่ผมจะต้องกินในแต่ละวันเพื่อที่จะลดน้ำหนัก ถ้าผมกิน สองพัน กิโลแคลอรี่ไปจนครบ เจ็ด วัน ผมจะสามารถลดพลังงานได้ ถึง สามพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ ทีนี้ ถ้าผมทำแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึง สอง สัปดาห์ ผมจะสามารถลดได้ เจ็ดพัน กิโลแคลอรี่ นะครับ ฉะนั้น เจ็ดพัน กิโลแคลอรี่ก็เกือบจะ หนึ่ง กิโลแล้วใช่ไหมเพราะ หนึ่ง กิโลเท่ากับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ บวกลบ หนึ่งร้อย แล้วถ้าผมสามารถกินแบบนี้ได้ไปจนครบ สาม สัปดาห์นะครับ ผมจะสามารถตัดพลังงานออกไปได้ถึง หนึ่งห หมื่นห้าร้อย กิโลแคลอรี่ นั่นหมายความว่าผมจะสามารถลดน้ำหนักได้ หนึ่ง กิโลกว่าๆ ถ้าผมทำแบบนี้ไปจนครบ หนึ่ง เดือน ผมจะสามารถลดน้ำหนักได้เกือบ สอง กิโลเลยนะครับ ฉะนั้นการลดน้ำหนักต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วก็ต้องให้เวลากับมัน ต้องมีวินัยกับมันนะครับ ไม่มีมนุษย์คนไหนอยู่เหนือกฎฟิสิกส์นะครับ ถ้าเรากินน้อยกว่าพลังงานที่ใช้ออกไปต่อวันนะครับ เราก็สามารถที่จะลดน้ำหนักลงมาได้ ถ้าเรากินมากกว่าพลังงานที่ใช้ต่อวันนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักได้ สรุปนะครับ ถ้าเราอยากจะมีรูปร่างดี ฟิต เฟิร์ม สุขภาพดี ปลอดภัย เราต้องรู้ก่อนว่าร่างกายเราใช้พลังงานต่อวันเท่าไหร่นะครับ ควบคุมพฤติกรรมการกิน ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ พยายามเน้นผักนะครับ เพราะผักเนี่ยมีไฟเบอร์สูง และมีปริมาณของแคลอรี่ที่ต่ำนะครับ เราสามารถกินได้เยอะ แล้วก็อิ่มท้อง ถ้าขาดด้านใดด้านหนึ่งไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราพัฒนาช้า หรืออาจจะทำให้เราไม่พัฒนาเลยก็เป็นได้นะครับ แล้วก็เรากำลังลดไขมันนะครับ ไม่ใช่ลดน้ำหนัก และควรเลือกออกกำลังกายที่คุณชอบนะครับ ถ้าคุณชอบวิ่ง คุณก็ไปวิ่ง ถ้าคุณชอบปั่นจักรยาน คุณก็ไปทำ ถ้าคุณชอบ power lifting คุณก็ไปเล่นนะครับ จงเลือกการออกกำลังกายที่เราชอบ เราจะรักมัน เราจะสามารถทำได้นาน แล้วไม่เบื่อมัน ไม่ทิ้งมันนะครับ นั่นแหละคือการออกกำลังกายที่มีประสิทธิภาพสำหรับคุณ อย่าลืมนะครับ การสร้างหุ่นที่ดีนั้น ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของร่างกายเป็นหลัก ไม่หักโหมจนเกินไปนะครับ กินอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วคุณจะมีความสุขกับการออกกำลังกายครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ